ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ครัวแม่นีก็เปิดทำการเด้อค่ะ เฮ็ดกับข้าว มื้อนี้บิ๊กก็สิมีเมนูก็คือปลานิลผัดขึ้นฉ่ายเนาะค่ะ เบิ่งวัตถุดิบเรานะคะว่ามีหยังแหน่ค่ะ ก็มีปลานิลเนาะค่ะ เนื้อปลานิลเราล้างสะอาดแล้ว ก็มีขิงซอยนะคะ แล้วก็มีผักขึ้นฉ่าย กระเทียมสับ พริกหั่นแฉลบนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงก็มีน้ำ อั่น น้ำมันหอย เต้าเจี้ยว แป้งนัว น้ำตาลนะคะ แล้วก็แป้ง จะ สิหมักปลา ก่อนอื่นเราก็สิมาทำการหมักปลาด้วยแป้ง แล้วก็นำลงไปทอดก่อนเนาะค่ะเนาะ มาหมักปลากันเลยบัดนี้ เอาปลาลงบัดนี้ ปลาลง ใส่ก็กะเอานั่นล่ะจ้ะ กะเอาว่าเราสิใส่ประมาณใดเนาะจ้ะเนาะ จ้า เราก็กะเอาเนาะค่ะเนาะ สำหรับแป้ง กะว่าให้มันทั่วเนื้อปลานั่นล่ะค่ะ ให้มันคลุกเคล้าเข้ากันเนาะจ้ะเนาะ ก็สิออกมาได้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวปิ๊กสินำลงไปทอดเนาะจ้ะเนาะบัดนี้ เพราะว่ากระทะก็ตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มา เข้าสู่กระบวนการทอด กระทะตั้งน้ำมันร้อนไว้แล้วเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ ก็สิขอทอดปลาก่อนเนาะจ้ะเนาะ ปลาสุกแล้วเราก็จั่งมาเบิ่งวิธีการผัดเนาะค่ะ ให้ จ้า ปลาเราก็สุกได้ที่แล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็จะเป็นสีสันจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิขอเอาขึ้นก่อนเนาะจ้ะ จ้า บัดนี้เราทอดปลาแล้วเนาะ เราก็สิมาทำการผัดเนาะจ้ะเนาะ อ้าว ปิ๊กก็ตั้งกระทะผัดไว้แล้วเนาะจ้ะ เราก็สิเอากระเทียมลงไปเจียวเนาะจ้ะ กระเทียมสับลงไปเจียวเนาะจ้ะ พอกระเทียมเจียวได้ที่แล้วเนาะจ้ะเนาะ เราก็สิทำการเอาขิงซอยลงไปผัดเลยเนาะจ้ะเนาะ ขิงซอยผัดลงไป ผัดให้มันพอสลดนี่เนาะจ้ะ เราก็จั่ง อั่น ปรุงเครื่องเนาะจ้ะ พอขิงสลดแล้วเนาะจ้ะ เราก็สิทำการปรุงเลยเนาะจ้ะเนาะ อ่า เราก็สิใส่กระเจียวลงไปเนาะจ้ะ เราก็กะเอาเนาะค่ะ บ่ใส่หลาย เพราะว่าเราเฮ็ดส่ำพอกินจานหนึ่งเนาะจ้ะ แล้วก็ตามด้วยซอสหอยจ้ะ ช้อนโต๊ะหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลเนาะจ้ะ แล้วก็ตามด้วยแป้งนัวจ้ะ เติมน้ำลงไปนะจ๊ะเล็กน้อย น้ำสะอาดเท่านี้ละจ้ะ เราก็ลงไปผัดนะจ๊ะ พอเสร็จแล้วปรุงเสร็จแล้วเนาะค่ะ มันก็เดือดได้ที่แล้ว เราก็จะนำปลานี่ลงไปเลยเนาะจ้ะ ลงปลาที่ทอดนะจ๊ะ ลงไปเลยจ้ะ เอาไปคลุกเคล้าให้มันเข้ากันกันเนาะจ้ะ จ้า ขั้นตอนสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ ในเมื่อปลามันก็ซึมเข้าไปแล้ว เราก็จะใส่พริกซอยลงไปนะจ๊ะ พริกซอยลงไปจ้า อ่ะ ใส่เบิดโลด มักเผ็ด แล้วเราก็ตามด้วยผักขึ้นฉ่ายนะจ๊ะ ใส่ ใส่เบิดเลย มันจั่งหอม จ้า ตอนนี้ก็เราเสร็จผัดเสร็จแล้วนะจ๊ะเนาะ เราก็สิมาตักขึ้นใส่จานเลยเนาะจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตักใส่จานเลย โอ้ สีสันก็เป็นตาแซ่บอยู่ จ้า สำหรับเมนูปลานิลผัดขึ้นฉ่ายเราก็เรียบร้อยนะคะ หน้าตาก็ออกมาแนวนี้เนาะค่ะเนาะ จ้า พี่ก็ขอปิดคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้า เจอกันคลิปใหม่ค่ะ พี่ก็ขอฝากช่อง YouTube บ้านเสาวนีย์ หนึ่งเก้าแปด ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางช่องนำแหน่เด้อจ้า บ๊ายบายจ้า